สวัสดีค่ะ ราศีกันและลัคนากัน คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงหลังสำหรับคนโสดนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบราศีและก็ลัคนาราศีได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ราศีกันคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ3เหรียญค่ะ ช่วงนี้นะคะ มีข่าวดี มีโชคลาภดีๆเข้ามาค่ะ เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องการเซ็นสัญญา การมี ลูกค้าใหม่ๆ การพบเจอสังคมใหม่ๆ สถานที่ดีๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอบรม การศึกษา หรืออาจจะเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานได้ด้วยนะคะ3เหรียญหมายถึงงานง่ายๆได้เงินดีๆอะค่ะ เด่นในเรื่องของเงินของงานของการเดินทาง ชื่อเสียงด้วยความสำเร็จ แต่นี้แหละค่ะ มักจะมาด้วยความกังวลใจนั่นเองนะคะ เพราะอดีตที่ผ่านมาค่ะ คุณอาจจะทำงานและไม่มีเวลาให้กับคนรัก หรือคนรักก็เช่นเดียวกันนะคะ เราต่างคนต่างมีหน้าที่ของกันและกันนะคะ แต่ทีเนี้ยด้วยพลังงานของความที่ ห่างไกลหรืออยู่ใกล้กันก็เหมือนไกลกันนี่แหละค่ะ ทำให้ความสัมพันธ์รู้สึกว่าลุ่มๆดอนๆนะคะ แล้วก็จะต้องคอยปรับตัวกับสถานการณ์ที่มีความแตกต่าง อย่างเช่นแตกต่างในเรื่องของ ไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแตกต่างในเรื่องของ นิสัยบางอย่างก็ได้นะคะ ที่ตรงกันข้ามเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบใจในตรงนั้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณนะคะ อาจจะไปรู้ความจริงหรือว่าอาจจะ คนรักอะค่ะทิ้งหลักฐานเอาไว้บางอย่างนะคะ ทำให้คุณนะคะ รู้สึกว่ากังวลใจแล้วก็ไม่มั่นใจในคนรัก ไม่มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองด้วย แล้วก็ไม่มั่นใจ ค่อนข้าง โลเลค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะปล่อยวาง พยายามที่จะอดทนแล้วก็รอ ยังคงเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเขาอยู่ ในความสัมพันธ์นี้อยู่ ก็บางท่านก็อาจจะจำเป็นจำใจต้องห่างไกลคนรักห่างไกลบ้านห่างไกลครอบครัวในเรื่องของภาระหน้าที่นะคะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่มาพร้อมกับข่าวดี แล้วก็บางอย่างที่ต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้น ก็มีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ บางท่านคนรักอาจจะอายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ หรือบางท่านนะคะก็มีความแตกต่างกัน เขาอาจจะเป็นคนที่ รักอิสระเป็นนักท่องเที่ยว หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวได้ด้วย บางครั้งเหนื่อยเกินไปอะค่ะ ในการพยายามที่จะ ห้ามเขาไม่ได้ให้ทำในสิ่งที่ มัน เขาเรียกว่าเป็นภาระต่อชีวิตคู่อะค่ะ ก็คือทำอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่คู่ควรนะคะ อย่างเช่นการมีสังคมที่ วัยรุ่นเขาทำกัน หรือว่าคนโสดเขาทำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นในด้านของการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ การมีเพื่อน การมีสังคม เป็นความรักที่เหนื่อยนะคะ แต่ก็เอาอยู่อะค่ะ ตัดกันไม่ขาดนะคะ อยู่ใกล้กันก็คิดถึงกันค่ะ อยู่ห่างไกลก็ อยู่ใกล้ก็ทะเลาะกันนะคะ อยู่ห่างไกลก็คิดถึงกันนั่นเอง ก็เป็นพลังงานที่ ช่วงเวลานี้ค่ะ คุณอาจจะอยากทุ่มเทให้กับเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ก็ทนไม่ได้นะคะ ที่จะต้อง คอยเหมือนเป็นห่วงเขาอยู่ห่างๆอะค่ะก่อนหน้านี้อาจจะระแวงจับผิด แต่ตอนนี้ถอยมาไกลแล้วนะคะ แล้วก็ทำภาระหน้าที่ของตัวเองดีกว่า แล้วก็คอยดูความเคลื่อนไหวของเขาแบบ ห่างๆอย่างห่วงๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าต่อให้คุณพยายามทำอะไรมากไปน้อยไปช่วงเวลาเนี้ยมันอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะกันแตกหักกันเกิดขึ้นนะคะ พลังงานตัวตนหลักของคนรักค่ะ The Death ขึ้นมาเลย ความสัมพันธ์นี้อาจจะเคยจบลงแล้ว แล้วก็ได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่แล้ว และที่ผ่านมาเหมือนเราต่างคนต่างไปมากๆเลย เขาก็สำนึกผิดในเรื่องราวต่างๆแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการโอกาสมากๆ โอกาส ไม่ใช่โอกาสที่มันเดิมๆ แต่นี่มันคือการให้อภัย การเป็นผู้ให้ การเสียสละที่ยิ่งใหญ่ เขาคิดมาดีแล้ว รู้สึกว่าเขาอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขามีอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นณเวลานี้ บทบาทที่หนักอึ้งน่าจะมาตกอยู่ที่คนรักแล้วแหละนะคะ หนึ่งตะเกียงของเขามันเล็กเกินไปอะค่ะ ณเวลานี้กับห้องมืดๆอะนะคะ ห้องมืดๆที่กว้างใหญ่ แล้วก็ไม่มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย 5เหรียญช่วงเวลาที่เหน็บหนาวอะค่ะ คนสองคนวิ่งตามกันอยู่นะคะ นั่นแสดงว่าเขา ต้องการโอกาส จากผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ คือพ่อพระแม่พระจากคุณนั่นแหละค่ะ การให้อภัยที่ยิ่งใหญ่ แล้วทำให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอะค่ะ ยิ่งถ้าตำแหน่งของคุณนะคะ ยิ่งพัฒนาแล้วสูงขึ้นกว่าเขาเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณไปไกลกว่าเขา แล้วคุณกำลังจะทิ้งเขา แล้วเขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าในช่วงเวลาที่มีอยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเริ่มไกลเกินเอื้อมมากขึ้น เขากลัวที่จะเสียไปจริงๆแล้วอะค่ะตอนนี้ หรือ ช่วงนี้คุณ เหมือนเป็นบอสเลยก็คือเราเย็นชา เราเข้มแข็ง เราเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ มันทำให้เขาฟุ้งซ่าน คือด้วยความดีด้วยอะไรต่างๆอะนะคะ แม่หมอมองว่า มันทำให้เขาอะค่ะ ร้อนรน ทำให้เขาเป็นทุกข์ แล้วก็จะต้องหาวิธีแก้ไขอะค่ะ อย่างเร่งด่วนด้วยนะ ที่ผ่านมาค่ะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีกันนะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้เราจะต้อง แยกทางกันนะคะ จบความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าเราอาจจะทะเลาะกันแล้วแยกกันไปเลย แต่ทีเนี้ยความรู้สึกของคนรักรู้สึกว่า โอกาสในครั้งนี้ค่ะ มันลิบหลีมากๆ เขาไม่อยากให้มันจบอะค่ะ เพราะเขาเสียดายความสัมพันธ์นะคะ เขากลัวจะเสียคุณไปค่ะ กลัวคุณจะทิ้งไป ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีกันจะเป็นไงบ้าง ก็เป็นช่วงเวลาของการที่เราจะต้องกลับมาคิดทบทวนนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ เราจะมีทางออกมีทางแก้ไข จะมีการกลับมาคืนดีกันที่เข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ทั้ง2คทา2ถ้วย 9เหรียญ 3เหรียญ แล้วก็1เหรียญด้วย แม่หมอมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราทะเลาะเพื่อให้เกิดความเข้าใจ เข้าใจทั้งตัวเอง เข้าใจทั้งผู้อื่น แล้วก็ เริ่มจริงจังในชีวิตมากขึ้นนะคะ 2คทาและ2ถ้วย ความหมายก็รู้อยู่แล้วก็คือแค่คนเดียวคิดแล้วก็ไปไกลอ่ะ มันได้ แต่มันอาจจะดีกว่าถ้าเรามีเพื่อน มีคู่คิด มีคู่รักคู่ชีวิตอะค่ะ อยู่เคียงข้าง เป็น partner เป็น สมอง แล้วก็เป็นแรงงานอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านั้นเราอาจจะโฟกัสแต่อนาคตอย่างเดียว แล้วหลงลืม มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนที่อยู่ใกล้ๆตัวค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาของการคิดใหม่ทำใหม่นะคะ เราจะแบ่งเวลาให้กันมากขึ้น ก็เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ อาจจะมีความเครียดบ้างในบางครั้งนะคะกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแม่หมอมองว่ามาถึงจุดนี้มันมาถึงจุดที่ความสัมพันธ์อิ่มตัวแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะกลับมาเริ่มต้นใหม่เนี่ยนั่นแสดงว่าเราไม่ได้แบบคิดเล็กน้อยแล้วเราคิดแบบยิ่งใหญ่แล้วอะค่ะ ในปักนี้จะมีข่าวดีเข้ามาด้วยนะคะพร้อมๆกับการเริ่มต้นใหม่ของคุณกับคนรักค่ะ ข้อความจากคนรักค่ะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะโฟกัสแต่เรื่องของส่วนตัว จนทำให้เราทะเลาะกัน และคุณกำลังจะทิ้งเขาไปซึ่งก่อนหน้านั้นเขาเป็นคนที่ทอดทิ้งเองอะค่ะ เขารักคุณมาก เหมาะสมและคู่ควรแล้วที่คุณจะโกรธเขาอะค่ะ ตอนนี้เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ คำพูดบางคำฉุกทำให้เขาคิดอะค่ะทำให้เขามีสติทำให้เขาเกิดแสงสว่างบางอย่าง เขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้คู่ควรกับครอบครัวค่ะ เขารักคุณมากนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ คือเขาอาจจะ แย่ในบางเรื่องแต่เขาไม่เคยนอกกายอะค่ะนะคะคำว่านอกใจเนี่ยก็คือว่าเขาก็ทำงานทำหน้าที่ของเขาแต่อาจจะมีคนเข้ามาแต่เขาก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรอะนะคะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เวลาเนี้ย เหมือนเขา อาจจะได้ยินข่าวคราวจากคุณจากผู้หลักผู้ใหญ่อะนะคะว่าคุณนะคะน่าจะได้งานใหม่หรือสังคมใหม่หรือไปทำอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งอะค่ะที่มันเป็นสังคมใหม่ๆแล้วก็มีผู้คนเข้าหาอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขารู้สึกว่าคุณไปไกลกว่าเขาไปเรื่อยๆแล้วเขาก็คงจะถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลังจริงๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เขารู้สึกว่าโกรธนะหึงหวงนะ แล้วก็จะไม่ยอมเสียคุณไปด้วย ทำให้เขากลับมาคิดมาทบทวนนะคะ บทสรุปค่ะ The Sun นะคะเช้าวันใหม่ค่ะ ใครคนหนึ่งที่คิดแบบผู้ใหญ่จริงๆนะคะ เติบโตจากอดีตแล้วก็บทเรียนนี้แหละค่ะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามคือความคิดของเราอะค่ะมันจะ จากอะไรเดิมๆอะค่ะแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่พอมีประสบการณ์บางอย่างทำให้เราเรียนรู้อะนั่นคืออีกก้าวขั้นหนึ่งของ เขาเรียกว่า การเติบโตทางด้านของจิตวิญญาณ หรือว่าการแก่รู้แก่วิชาเนี่ยนะคะ ก็ถือว่า หลายๆอย่างมีบทเรียนนะคะ ทุกอย่างนะคะที่ก่อนหน้านี้ค่ะ เรามีอุปสรรคมีปัญหาในปักนี้จะมีคำตอบมีทางออกที่มันชัดเจนแล้วก็มั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม หลายๆอย่างจะถูกแก้ไขแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมด้วยอะค่ะ บางท่านนะคะ มีแพลนในเรื่องของการเดินทาง มีแพลนในเรื่องของการ ได้ใกล้ชิดกันหรือว่ามีกิจการงานร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องทำอะไรแบบต้องอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยนะคะ บางท่านนะคะเป็นเรื่องของการแต่งงาน หรือบางท่านนะคะมีเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือการเดินทางนี่แหละค่ะ คือทำในสิ่งที่ คิดว่ามันถูกต้องเหมาะสมและดีที่สุดสำหรับความสัมพันธ์เพื่อให้เกิดความมั่นคงแล้วก็ กลับมาเชื่อใจกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันนะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีกัน ในเดือนพฤศจิกายนนี้แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ คนโสดพลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ4คทาค่ะ เสาหลักของบ้านที่มีความมั่นคงนะคะ บางท่านนะคะมีความสำเร็จนะคะ มีข่าวดีค่ะ บางท่านก็โชคดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน การเดินทางนะคะ อะไรก็ตามในระยะยาวอะค่ะ และมีความมั่นคงด้วย ก็ขอแสดงความยินดีกับข่าวดีนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบางท่านนะคะ มีกิจการใหม่ๆได้ด้วยนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่เขาเรียกว่าปักหลักปักฐานนะคะ ที่มันหนักแน่นมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม และมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะพบกับเนื้อคู่ของตัวเองอะค่ะ ถ้าใครที่มีคนคุยคบก่อนหน้านี้ ก็มีโอกาสที่จะได้สมหวังแต่งงานได้ด้วยนะคะ พลังงานของความสุขค่ะ ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วก็ร่ำรวยความมั่นคงด้วย ในเรื่องของความรักที่ผ่านมาค่ะ คุณน่าจะรอคอยสัญญาณบางอย่างนะคะที่คุณรู้สึกว่าคุณทำใจและปล่อยวางแล้วอะค่ะบางอย่างที่ไม่ประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้แต่จู่ๆก็ได้รับข่าวดีในการกลับมาแก้ไขแล้วก็เริ่มต้นใหม่อะค่ะทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการ ร่วมหุ้นการเซ็นสัญญาการเข้าคอร์สสัมมนาการประชุมอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าการเข้าคอร์สเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีมากๆนี่คือโอกาสที่ดีสู่ความมั่นคงของคุณแล้วก็พัฒนาไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยแม่หมอยังไม่เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคุณน่ะมักจะได้พบเจอกับสังคมผู้คนดีๆเสมอ ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะต้องแบบหัวร้อนใจร้อนเพราะความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักเขาข้างเดียวหรือไม่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนแต่ทำหน้าที่ได้เพียงแค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างมีเสน่ห์มีคนเข้าหาแต่ว่าสถานการณ์ต่างๆอะค่ะทำให้คุณต้องคิดตรึกตรองแล้วนะคะหนึ่งตราชั่งและหนึ่งดาบก็คือความชัดเจนต้องมีความยุติธรรมต้องมี เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาค่ะยังไม่ตอบโจทย์ของเจ้าชะตานะคะยัง ไปกันไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองอะค่ะ ก็การยอมรับความจริงแล้วก็รอคอยคนที่ใช่ พลังงานของการรอคอยที่นานแค่ไหนก็จะรอนะคะไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับคนโสดเลยเพราะว่า แม่หมอเชื่อว่า คนเราจะมีพลังงานเหมือนแม่เหล็กดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะเพื่อให้เจอกับ สิ่งที่ดีที่เหมาะสมที่ใช่และคู่ควรกับเราจริงๆและในปากนี้มีสัญญาณที่ดีแล้วในการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนค่ะคนโสดจะเป็นไงบ้างจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม The Sun ค่ะ7ดาบ9ดาบนะคะ7ถ้วยแล้วก็ Knight of Swords The Fool ด้วย คนที่เข้ามาช่วงนี้ค่ะ เขาอาจจะมาแบบที่ มาหายหายลับๆล่อๆไม่ชัดเจนหรือทิ้งหลักฐานเอาไว้อะนะคะมาล้อเล่นกับหัวใจของเจ้าชะตาค่ะอาจจะรู้สึกปวดหัวคนคนนี้มากๆ คุณอาจจะต้องการอิสระอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็ เขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำหน้าที่มากกว่าเพื่อนก็ได้มาคอยแอบ สืบแอบส่องมากวนโมโหเราอะไรอย่างเงี้ยคือเขาชอบอะค่ะแต่วิธีการเข้ามาแบบแปลกๆกันนะคะ คนโสดต้องเลือกแล้วแหละนะคะระหว่างความมั่นคง กับความรักที่มั่นคงอะค่ะความมั่นคงของชีวิตของคุณน่ะตอนนี้มีแล้วนะคะ ทีเนี้ยการที่จะเลือกคน เนื้อคู่เข้ามาในบ้านหลังนี้ค่ะที่มั่นคงอยู่แล้วเนี่ยคุณต้องเลือกให้ดีนะคะ มีโอกาสที่จะพบเจอคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา กับอีกคนนึงอะค่ะที่ อาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำก็ได้นะคะ คนที่เขามีความเพียบพร้อมทุกอย่างอะค่ะเป็นกุลสตรีนะคะถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เพียบพร้อมอะค่ะดูแล้วลูกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้พบเจอกับสังคมใหม่ๆอะค่ะแต่ว่าแม่หมออยากจะให้คุณนะใช้เวลาเรียนรู้ทำความรู้จักทั้งคนที่เข้ามาแบบลึกลับน่าค้นหาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าสนใจเขาอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคนที่เรารู้สึกว่ามีคนแนะนำเข้ามาหรือว่าเขาดูดีนะแต่ว่าขาดเสน่ห์ไปนิดนึงอย่างเงี้ยคือดีหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะคือ จิตของมนุษย์อาจจะเหมือนกับเด็กที่ชอบอะไรก็ตามที่รู้สึกมีสีสันนะคะแต่ว่านานๆไปมันอาจจะเป็นความทุกข์ก็ได้นะคะก็เลือกให้ดีดูให้ดีตัดสินใจให้ดีค่ะเดอะซันเข้ามาแล้วความหมายก็คือความสำเร็จ หมายถึงโอกาสใหม่ๆอะค่ะ หมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานเงินทอง เรื่องของความรักด้วยก็มีโอกาสสมหวังมีโอกาสที่จะแต่งงานนะคะ บทสรุปค่ะ คนโสดค่ะในปักนี้นะคะปัญหาอุปสรรคต่างๆจะคลี่คลายค่ะ คนไม่ใช่ก็จะออกไปเช่นเดียวกันนะคะ อย่าพยายามวิ่งตามให้เหนื่อย แต่จงเป็นตัวเองค่ะที่ แกร่งเข้มแข็งแล้วก็เติบโตด้วยตัวเองนะคะอย่าเอาความรู้สึกไปผูกมัดยึดติดกับใครใครคนนึงหายไปนั่นแสดงว่าเขาพอใจจะหายไปแต่ถ้าวันนึงเขากลับมาค่อยพิจารณาใหม่อย่าไปวิ่งตามเลยถ้าคุณคิดว่าคุณทำในสิ่งที่ดีที่สุดที่เหมาะสมและคู่ควรที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าความรู้สึกอะค่ะมันไม่ทดแทนได้ในระยะยาวอะวันหนึ่งอะคุณจะต้องมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกถ้าคุณเลือกคนผิดอะค่ะเพราะฉะนั้นในปากนี้นะคะเลือกคนที่เหมาะสมและคู่ควรคนหนึ่งเป็น แรงงานคนหนึ่งเป็นสมองแล้วก็มองแล้วอนาคตต้อง มั่นคงด้วยเป็นดวงที่เกื้อหนุนกันนะคะ มีโอกาสสมหวังมากๆนะคะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาแล้วก็มั่นคง เหมือนที่แม่หมอบอกอะค่ะคนไม่ดีเขาก็จะออกไปนั่นแหละ มีโอกาสที่จะพบเจอคนรักที่มีความแตกต่างแต่เป็นความแตกต่างที่เกื้อกูลกันค่ะเป็นเหมือนหยินกับหยางนะคะเจอแล้วทำให้เกิดพลังงานที่ยิ่งใหญ่อะมันเป็นเดอะซันนะคะ ก็คือไม่ใช่น้ำมันกับไฟนะแต่ว่ามันเป็นแสงสว่างที่ ทำให้ ชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าชีวิตที่แย่คนนี้เข้ามาประคองทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะนั่นแหละนะคะคือคู่บุญคู่บารมีค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันนะคะคนโสดด้วยค่ะฝากติดตามด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ